อยากให้เธอรักฉันหน่อย
เครมิลเสิร์ฟความสนุกแบบจัดเต็มในงาน Let's Go Joey เครมิล ทู in วัน มันแซ่บมากกับเครมิลเคมะโดยงานนี้นะครับได้นักร้องหนุ่มสุดฮอตโจอี้ภูวศิษฐ์นำทัพความสนุกไปปักหมุดกันที่ตลาดนินจาอมตะตลาดใหญ่ย่านจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับเปิดตัวกันด้วยการยกกระบวนความมันเดินทั่วตลาดเชิญชวนให้เข้ามาร่วมเปิดประสบการณ์รับความรู้และเล่นเกมที่เคมิลเคมะขนมาเสิร์ฟให้กับพี่น้องชาวชลบุรีซึ่งได้รับความสนใจจากชาวตลาดกันอย่างล้นหลามบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสุดมันกับบูธกิจกรรมพร้อมรับของที่ระลึกกลับบ้านกันทุกคนเครมิลเสิร์ฟความสนุกพี่น้องชาวตลาดเสิร์ฟรอยยิ้มฟินไปกับเครมิลเคมะแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับกิจกรรมบนเวทีหนุ่มโจอี้ภูวศิษฐ์ที่มาพร้อมความหล่อสุขภาพดีฟินกันสุดๆต้องยกให้กับช่วงเวลาที่ผู้โชคดีได้ขึ้นมาถ่ายรูปคู่กับศิลปินบนเวทีแบบใกล้ชิดทำเอาทั้งผู้โชคดีและโจอี้ฟินไปตามๆกันและทางเครมิล ทู in วัน ก็เสิร์ฟความแซ่บกันจุกๆด้วยการโชว์ลีลาตำส้มตำสูตรเด็ดของพรีเซนเตอร์แบบไม่กลัวแน่นจุกเสียดทำเอาพี่น้องชาวตลาดนินจาอมตะยกนิ้วให้เป็นเมนูที่แซ่บที่สุดในตลาดฟินส่งท้ายด้วยคอนเสิร์ตสุดมันแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีกับหนุ่มโจอี้หนึ่งชั่วโมงเต็มขนเพลงใหม่และเพลงฮิตมาส่งความสุขให้กับชาวชลบุรีกันแบบแซ่บจัดเต็มเรียกว่าม่วนจอยกันทั้งตลาดเลยล่ะครับ
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ขอดูมือสวยๆหน่อยจ้า หนึ่งสองหนึ่งสองสาม ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอ ว่าฉันมีเพียงเธอ ฉันมีเพียงเธอ